โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ แล้วก็ผู้ที่เคยฟัง podcast ของผม ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอโทษเลยนะครับที่ หายไป 6 เดือน เนื่องจากช่วงนี้มี ภารกิจของชีวิตนะฮะ ก็คือปัญหาชีวิต ทุกๆคนต้องมีอยู่แล้วปัญหาของชีวิตตัวเอง ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะ ในการที่ผมจะกลับมาทำ podcast อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำตั้งประมาณ 6 เดือนเนาะ <laughs> ก็คิดถึงครับ อยากทำ แต่ว่าไม่มีเวลาด้วย แล้วก็ ภารกิจชีวิตเยอะด้วย แล้วบางครั้ง การที่เรามีปัญหาในชีวิตเยอะเกิน มันทำให้เราเนี่ยไม่มีแรงหรือพลังงานที่จะแบบ มาพูดหรือมาทำอะไรแบบนี้นะฮะ วันนี้ผมเอาแรงทั้งหมดที่ผมมีในการฮึดขึ้นมาพูด เรื่องที่ผมอยากจะพูดนะครับ ลองฟังดูนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับความหมายของการมีชีวิตอยู่ครับ เคยมีช่วงเวลาหนึ่งไหมครับที่แบบเราเนี่ยหยุดนิ่ง แล้วก็ถามตัวเองว่า เรามีชีวิตอยู่ไปทำอะไร อยู่ไปทำไม ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยมีคำถามนี้แวบเข้ามาในหัว บางทีตอนเหนื่อยๆเบื่อๆหรือวันที่ดูเหมือนแบบทุกอย่างไม่เป็นอย่างหวัง คำถามนี้มันฟังดูใหญ่โตนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคำถามธรรมดามากเลย เพราะมันคือคำถามที่คนเราทุกคนลึกๆก็อยากรู้ว่าเราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ย เพื่ออะไร บางคนบอกว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่คือความสุข บางคน บอกว่า คือการสร้างครอบครัว การประสบความสำเร็จ หรือการได้ทำในสิ่งที่รัก แต่สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าความหมายของชีวิตมันไม่ได้มีแค่คำตอบเดียว และมันไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าด้วย ชีวิตแต่ละคนเนี่ยเหมือนกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่ง เราเขียนมันไปเรื่อยๆ ผ่านสิ่งที่เราเลือกทำ คนที่เราอยู่ด้วย และความรู้สึกในแต่ละวัน บางวันเราอาจจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นความหมาย แต่ก็นั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังตามหามันอยู่ โดยไม่รู้ตัว ผมคิดว่าความหมายของชีวิตไม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอไปครับ มันอาจจะซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของคนที่เรารัก ในกาแฟแก้วหนึ่งยามเช้า หรือแค่การได้ตื่นมาอีกวัน แล้วยังมีโอกาสเลือกว่าจะใช้ชีวิตยังไง สิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละฮะ ที่รวมกันเป็นคำตอบของคำถามใหญ่ และแต่ละคนก็ค่อยๆเขียนคำตอบของตัวเองไปทีละบรรทัด ทีละวัน แล้วทุกคนคิดว่าการที่ คนเรามีชีวิตอยู่ในแต่ละวันเนี่ย ความหมายจริงๆของมันคืออะไรฮะ คือการที่เราได้ทำในสิ่งที่รัก หรือการที่เราตื่นขึ้นมาทำงานเพื่อหาเงิน หรือการที่ตื่นขึ้นมาเพื่อออกไปท่องโลก ท่องเที่ยว เรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิต ผมว่าที่พูดมาทุกสิ่งมันก็คือความหมายทั้งหมดนะฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นความหมายเดียวๆ คุณค่าแต่ละอย่างของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนให้ค่ากับการท่องเที่ยว บางคนให้ค่ากับครอบครัว บางคนให้ค่ากับการงานมาก ไม่มีอะไรจะผิดเลยนะฮะ ในการที่เราจะให้ค่ากับสิ่งที่เราต้องการ สำคัญคือเราตื่นขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ ตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุข รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ในแต่ละวัน ผมว่านั้นน่าจะเป็น สิ่งที่สำคัญของชีวิตมนุษย์นะฮะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ความหมายของการมีชีวิตอยู่ อาจจะไม่ใช่การค้นพบครับ แต่ก็คือการสร้างมัน ขึ้นมาด้วยตัวเราเอง คุณสามารถออกแบบชีวิต ได้ตามที่คุณอยากจะออกแบบมัน คุณอยากจะท่องโลก คุณสามารถทำได้เลยครับ คุณอยากจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด คุณสามารถทำได้เลยครับ คุณอยากจะทำสิ่งไหนในโลกนี้ คุณสามารถทำได้ครับ สิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ อาจจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย คุณสามารถ ทำได้อย่างเต็มที่นะครับ สำคัญคือเรามีความสุขกับมัน แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราทำลงไป พูดมาถึงตอนนี้ถามว่าวันนี้ รู้สึกมีความหมายไหม ผมรู้สึกมีความหมายที่ได้พูด รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้พูด podcast ครับ รู้สึกดีที่ได้พูดบอกบางสิ่งบางอย่าง บอกความรู้สึก หรือบอกแนวคิดของตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ต้องไปตามหาความหมายของชีวิตตัวเองนะครับ หรือใครที่หาเจอแล้วก็ขอให้รักษามันไว้นะครับ มันสำคัญมากเลยนะฮะ ความหมายของชีวิต ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ